ช็อก พรพรรณเคยคิดลาทีมชาติ เล่าเบื้องหลังจากหมด passion สู่ฟอร์มปังในลีกอเมริกา ชมพู่ พรพรรณเกิดปราด มือเซตสาวทีมชาติไทย เปิดใจกับสื่อหลังกลับมาสมทบแคมป์วอลเลย์ทีมชาติไทย เพื่อเตรียมทีมลุยทัวร์นาเมนต์นานาชาติ ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า การกลับมาของเธอเกิดขึ้นหลังจากที่เพิ่งสร้างผลงานอันยอดเยี่ยม ด้วยการนำทีมออร์แลนโดวาลคิรีคว้าแชมป์ลีก พี วี เอฟ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งยังได้รับรางวัล ผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี ในรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย พรพรรณพูดถึงเรื่องการดูแลร่างกายว่า ต้องยกให้เครดิตโรงพยาบาลปิยเวชที่ข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เพราะก่อนหน้านั้นเคยคิดจะหยุดเล่นไปแล้ว แต่อยู่ๆ passion มันก็กลับมา ก็เลยไปคุยกับคุณหมอว่าจะทำยังไงดี เราอยากเล่นวอลเลย์ไปอีก ห้าถึงสิบ ปี จากนั้นได้ตรวจแบบ Exclusive ได้คุยกับคุณหมอ และปรึกษาร่วมกับคุณหมอของทีมชาติ ก็ได้ผลมาว่าต้องทานยังไง ต้องเติมวิตามินตัวไหน ต้องดูแลตัวเองมากแค่ไหน พอไปสหรัฐอเมริกา เมืองที่ครบทุกอย่าง ครบทั้งอาหารเสริมวิตามิน ที่นั่นสามารถเติมได้เลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวทำให้มีสภาพร่างกายที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ ทุกอย่างมันก็ดูแบบเปลี่ยนแปลงไป เราก็แข็งแรงมากกว่าเดิม